สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราช่องสีดอทันใจนะคะ วันนี้เราเอาแตงโมกล้วยมาฝาก
พ่อสวยก่อน สวยสวยสวยอะไรสวยหน่อยสวยสวย
อะไรนะคะ มาทำอะไรเนี่ย
วัยรุ่นครับวัยรุ่น
วัยรุ่นไม่ได้นะคะวัยรุ่น
ไม่ต้องมายุ่งเลย
อันนี้ให้พี่กำไลด้วยนะคะ เรามาดู คาดว่าพี่กำไลจะมีน้อง อือ
มันก็ตึงไม่ได้หนู
อืม ค่ะ
น้องมันก็ตึงตึง
พ่อมาดูอาการ รู้สึกว่าพี่กำไลแปลกๆ น่าจะได้มีน้องเร็วๆนี้นะคะ กี่เดือนนะคะหนูที่ทับมาน่ะ
สามสี่เดือนนี่แหละ
เนาะ เราซ้ำสองรอบแล้วใช่ไหม
เนี่ย หลังจากซ้ำรอบสองประมาณสามเดือนสี่เดือน
อืม วัยรุ่นครับวัยรุ่น วนเมือง <laughs> ทั้งลูกครับ
เก็บ
อืม <laughs> มีเสียงด้วย
เก็บ
มีเสียงร้องเบาๆ
มาแล้ว เสียงด้วยเสียง เสียงกัน
แตงโมยังไม่ยัดเลยกำลังยัดใส่ปาก
เสียงมันเสียง
นะคะ <laughs>
เสียงด้วยเสียงด้วยเสียง เสียงดังเสียงเสียงดัง
อันนี้อะไร เปล่าเขาบอกพี่กำไล
เสียงดังเสียง ดังหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อืม
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยช่วย
อืม อ
นี
ื
่
ม
สูงบ่สูง
ช้างทุกเจือทุกตัวในบ้านนะคะ
บ่สูงบ่สูง
รักพ่อทุกตัวเลย
สูง สูงบ่สูง เออ
<laughs> ดูพี่กำไลนะคะ อันนี้คือขนายนะคะ
หมดแล้ว
ไม่ใช่งา
หมดแล้ว
ค่ะ
บ่เหวบ่เหว
หมดแล้ว
เสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียงหน่อย นี
นี่พลังงานบางอย่างอยู่ข้างหลังเลย
่ ทำอะไรเหรือคะ
พ่อจะไปแกล้งน้องแสนคูณ
เออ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 
ช้างเผือก <laughs>
โอ้
อุ้ย เป็นอะไร
โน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 
นั่นนั่นนั่น
โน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 โอ้ เดี๋ยวด้วย โอ้
<laughs> โอ้ยพี่
ยตด
ช้างทุกเชือก ในบ้านจะรักพ่อมากนะ
บ๊ายบายไม่มีแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับแล้ว บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสีดอทันใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับก่อนเร็วครับก่อน ครับก่อนวะครับก่อนเร็ว อืม